อืม อืม
พี่ใหญ่เดา1-2น่าจะง่ายกว่า
อืม อืม สวัสดีครับทุกคนผม Puppuppuan นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเล่นมากิ3นะครับ ก็เป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ย บ่นเยอะเลยนะครับ ว่าแบบตัวมันแบบโกงตัวมันอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ผมก็ทำจนพอร้อยแล้วครับ ซึ่งที่จริงก็พอร้อยตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะแบบ เพิ่งจะได้มาทำนะครับ ว่าแบบ คืออยากรู้ว่าตัวมันจะโกงสักแค่ไหนครับ คือแบบผมก็เล่นบ้าง แต่แบบไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ ก็วันนี้จะมาลองเล่นกันนะครับ จะโกงขนาดไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าผมใช้รูนอะไรบ้างนะครับ โอเค แล้วก็แผนนะครับ โอเค แผนนะครับ รูนก่อนนะครับ รูนมากี่3นะครับ ผมจะใช้เป็นรูนนี้นะครับ รูนนี้เลยนะครับ ชุดกลาง คุมเกม บล็อกนะครับ รุ่นนี้เลย รุ่นใหญ่เป็นปิดเส้นทางชูด ปณิธาน แล้วก็สวิงแมนนะครับ รุ่น เรียกว่า ผมเรียกว่ารุ่น basic เลยนะครับ รุ่น basic สำหรับ สายทำแต้ม สายไปบอลนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ ผมใช้ ส่วนแผนนะครับ แผนมากี่ผมจะใช้เป็นแผน ผมเรียกว่าแผนล้มนะครับ ฝึกซ้อมคล่องแคล่วนะครับ จะเป็นแผนนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้ นะครับ stack ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ บล็อกคุมบล็อก4 7.4 คุมเกม 7.7 ชุดกลาง 9 นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมในเกมเลยครับ
一本じっくり。
โอ้ยเฮียทำไมมันไม่ auto เก็บบอลวะ
面白い。
อืม
面白い。上等だ。
โถ ลงให้5 บาท
ตบโคตรโดด อุ๊ย เอาผิดท่า โอ้โห ตบอย่างไกล
อืมพี่ใส่ตบนอกเหรอ
ใช่ ตัวแม่งขอแค่โดดตบก็พอละ
เอ้ย
อุ๊ย ลืมไป
もっと褒めてくれ。
โอ้ย โอ้ย
หืมแปลก
อุ๊ย อืม อืม
ๆโอ้โห หลุดจริงอะนะ
อุ๊ย โอ้โห
リバウンド桜木。
อุ๊ย นี่ไง
パスパス。俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่ได้ อืม อุ๊ย ลืมไปว่ามันยังไม่มีส่ง
もらった。
อืม
全力でお前らを倒す。パスパス。
<laughs> ยอมไหมยอมไหม ยอมไหม
全力でお前らを倒す。
เอ้า แม่งดังเฉย
ขีดแล้วดิ
勝負はこうでなくちゃいかん。
หึ
面白い。
ก็เลยคุณเป้า
มันอยู่แพทไหนวะเนี่ยที่แบบไอ้นี่ได้เนี่ย โอ้ยโอ้โหสอง
เฮ้ย
สองอะไรละสาม
ไอ้เหี้ย
もっと褒めてくれ。
จริงๆอะผมทันนะสามอะ แต่ว่าอันนี้อะนี่ผมคิดว่าผมตบโดนผมเลยโดดไปฟรีไฟกับบอล
เอ้า ดีจริงๆจึ๊ก
ไลฟ์หน่อยดิ
กำลังเพ่ โอ้
王者の勝利
โอ้โห
に疑いの余地はない。
หน่วงจัด
รีบาว
パスパス。
ตัวที่ทำได้ทุกอย่าง
このゲームは俺が制す。
โอ้ย
อืม
もっと
โอ้
もっと褒めてくれ。
ไม่ได้เตรียมตัวโดดตบสามอะนะ
<laughs>
พี่ใหญ่เดาหนึ่งสองง่ายง่ายกว่า
อืม
てめえ。
ถ้ามากี่นะ
面白い。
อ๋อไม่พี่โฟกุดะ โดนโฟกุดะ
海南は最強だ。
ไอ้เหี้ยบอลลงมือหมดเลยอะ
โอ้ย
เออไอ้พี่ บอลลงมือแล้วผมเก็บบอลไม่ได้เลย
อืม โอ้ อืม <laughs> หมับหมับ
上等だ。面白い。
อื
王者の勝利に疑いの余地はない。
ม อืมโซยัดอีกโอ้โหย อันนี้มันนี่
ไม่ไหน
ไม่ลง
ผมว่าท่าเนี้ยโกงไอ้ท่ายิงสองอะ โกงจริง ถ้ามันปล่อยสแต็กได้อะ
โอ้โหโอ้โหทำทุกอย่าง
อืม
รุ่นสามแบบรุ่นสามกับจินวิ่งก็ส่งมันมีเอฟซีอีกตัวหนึ่งยืนฉีกกัน
ถ้าผมขอลองได้ส่งสามอีกทีก็ได้พี่แบบ
ก็มาช่วยก็ส่ง
このゲームは俺が制す。
ไม่ต้องเอฟซีฮาเตก็ได้ แต่ตัวที่มันรับบอลทำได้
ไอ้ที่ rebound แล้วส่งมันส่งให้ฮาเตะได้ใช่ป่ะ
上等だ。
มันไม่มี rebound ส่งนะคุณ แต่มันมี
ออก มันโดนเหรอ
ชูตแล้วส่ง dunk แล้วส่ง แบบชูตส่งแบบล้อส่ง
อ๋อ
面白い。
โคเลหลุดหรือวะหน้า เหมือนหลุดเลย
น่าจะ
ทิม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 
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง อืม ว้า อืม
まぐれがあるか。
บังบังไม่ได้อุ้ย โอ้ยิงจริงเหรอ
パスくれ。
ไม่ลง
เฮ้ยไหลไหล
ชาร์ปชาร์ป นี่ขนาดไม่ใส่โลสติลนะ <laughs>
しまった。絶対勝つ。
ยิง
まぐれがあるか。
ช่วง
面白い。
ฉับ เชี่ยตัวแม่ง
ผมอยากมี speed เทพว่า
ไปเล่นใหม่นะไม่ต้องมีตัวอะไรมีมากิตัวเดียว
โอ้ย
มีมากิสามกับซากุหนึ่งอย่างเงี้ย
俺に集めろ。
เออ
うん、いい感じだ。
โดนตัดมากิก็เล่นซากุหนึ่งเล่นได้
มาบ
ท่าโคตรหลาย
まぐれがある。
<laughs>
もらった。ナイスパス。
โอ้ยสแตนแม่งขึ้นมาบนหัว
ナイスパス。
ไม่หลบ
リバウンド桜木。もらった。
โอ้ท่านี้มันเหมือนแบบตบหน่วงอะ
ตบขาจูนะ
もらった。
ใช่
面白い。
ถ้าตบโดนคือตบช้า
よし、乗ってきたぞ。
อุ้ย
もらった。
ดูดิ <laughs> กลายเป็นท่าชูธรรมดามันดูดีกว่าอีก
しまった。
วับ
面白い。
もう手加減はいらんぞ。
อืม
มีซื้อ
เฮียเล่นมากี่มันฟินอย่างนี้นี่เองถึงว่าไม่เลือกกันจัง
ไหมวะ
リバウンド
หลับตาเล่นยังได้เลยมั้งนี่
桜木。面白い。
ครับต้องทำคอนเทนต์หลับตาเล่นแล้วมั้ง
อะไรนะพี่
ครับต้องทำคอนเทนต์แบบหลับตาเล่น
これはいける、
เล่นปันกี่
勝てるぞ。
อืมหลับตาเล่นเหรอเก่งเกิน อุ้ยโอ้โห
何？
มา
หรือไม่ก็แบบเล่นมือเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ナイスパス。
เล่นมาเดียวเหรอ
よし、乗ってきたぞ。
เออ
มันจะเฟี้ยวเกินนะ
ก็แบบเอา กล้องจับไว้ที่มือแล้วก็เล่นแบบ
まぐれがあるか。よし、乗ってきたぞ。もらった。
เล่นมือเดียวแล้วก็เอา hand cam ไว้ติด hand cam
นี่
ไม่ใช่โทษ
面白い。
เนี่ยลง
天才。
ถ้าเกิดจะอัพขึ้นมาอีกเอาเท้าเล่นอะไรอย่างงี้
คือว่าเอาเท้าเล่นมันง่ายกว่าปิดตาเล่นเลยพี่
มันมี มันมีนะเว้ยมันมีแบบ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมากิชินิจิร่าง3นะครับคือต้องบอกว่าตอนเนี้ยตัวมันจากที่ได้ดูนะครับตัวมันค่อนข้างที่จะ คือเรียกได้ว่า broken เลยนะครับหรือว่าแบบตัวพังแบบทำให้เกมพังอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็โกงนะครับคืออาจจะไม่เท่าตอนมิจจี้มาใหม่ๆนะครับแต่ก็เรียกได้ว่า เก่งเก่งคือแบบอาจจะแบบว่าคือถ้าหยิบมาเนี่ยโอกาสชนะคือ80 70-80%เลยว่าก็ว่าได้นะครับยิ่งแบบพรเยอะอะไรเงี้ยยิ่งโกงนะครับยิ่งช่วง late game อะไรเงี้ยครับที่แบบว่า ulti มันจะแบบ100%ใช่ไหมมันจะมีแบบ การทำแต้มการตัดบอลการบล็อกอะไรเงี้ยยิ่งแบบยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะมันจะยิ่งโกงใช่ไหมครับซึ่ง นั่นจะยิ่งทำให้ยิ่งแบบว่าจากที่ตัวมันเก่งอยู่แล้วจะทำให้มันแบบโกงเข้าไปอีกอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าตัวมันเนี่ยตอนนี้คือค่อนข้างที่จะเก่งเก่งมากนะครับคือหยิบมาแล้วแบบโอกาสชนะสูงเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับ <laughs> ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ